รถทางบ้านนะผู้ใดสิมาแก้ให้
อืม
ใช่บ่คัก ฮะ
มันบ่คัก
เออบ่คักโอ้เพิ่นนั่งผู้เดียวบ่คักดูกูผิดตกใจ
ให้นั่งให้นั่ง เออ
เฮ็ดไปตื้นๆแต่หดนี่เว้ยเนาะจะเอาของไทยมาฝาก อ่า
ถั่วเป็นครีม
ฮะ
ถั่วเป็นครีม
ครีม
มีสิครีมยังวะนี่ครีมโรคแขวนะ
ครีมหน้าขาววะ
อีหยังครีมหน้าขาววะ
เฮ้ย
ครีมยังครีมหน้าขาวแล้วบอกว่า
โอ้เทียมหน้าข่าวนี่ก็สาวใบเพิ่นหมดแล้วหน้าข่าว
ไปหาเมียว่าเตียงเด้อ
เออ
ผู้ว่าบ่นี่
อืม
ย่องเมียเจ้าบ่นี่
เออ
มา
ถามเพิ่นโลดเพิ่นว่าจังไดเดี๋ยวว่าสิป้าขี้มูกน้อง
เออ
ลองดูเปล่าลองดูลองดู
เป็นงาม
งาม
นี่
อืม
เอ้ยยิ้มปุยๆแล้วเราป่านนี้เนาะ <laughs> โอ้
งามเว้ย
ไปแม่ไปแม่
โอ้ เออ งามเกิน
ใช่แล้วแสดงว่าเราจะตัดสินใจแบบ
ว่า เออ
นาทีชีวิตเลยนะนี่เนาะ
ไป ไป ชุกไปรถดีไปเลย
ผู้ใกล้นี่เอาแบบว่างามกูเอ้ยเลยนะแบบ
อ๋อ โห แบบเนาะ
เออ
<laughs> โอ้คำคือเฮาบ่กล้าเสี่ยงดอก
ใกล้
ก็เชียงเลย
เนาะ
ลงคุมไว้จากไหนเนาะ
เออ บ่กล้าดอกว่า
คนเฮามันสีแบบเดียวกันมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
เลย
แม่น
เอออ่ะ
แต่เฮาในบ่งามแต่
อืม
ใจงาม
ใจงามว่าตัวเองย่องตัวเอง
อ๋อ เอฟ ซี มาหาน้องแตว ไปแล้วพุ่น อ๋อ เนาะ คิดว่า เอฟ ซี มาหาน้องแตว นี่ว่าน้องน้องแตวคนต่างถิ่นมาหา คนต่างถิ่นมาหาน้องแตววะเนาะ โดยฮะ กลับสบายดีสวัสดีผมซีบัดสุสุสุคนเด้อก็ยินดีต้อนรับซ่องสบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยโดยกะมาพบมาพ้อในมื้อนี้เนาะ ก็ได้มา พ้อกันในทีมงานพ่อพี่น้องเอ้ย กะ มีแต่ว่าทางสุบุญบอกว่าได้คุยกันกับบ่อเตียงเบ้าดีในคลิปเนาะแต่ว่าเดี๋ยวสิถามบ่อเตียง นำกันเนาะเรื่องดินเรื่องร้อนนี่แหละ แต่ว่าทางเฮาสองคนนี่คุยกันเข้าใจแล้วแต่ว่ายันแบบมันผิดพลาดมายันพ่อแม่พี่น้องว่า เฮาว่าเอาเองเรื่องดินเขาเฮือนของน้องแตวเนาะโดย แต่ว่าแต่วิตะบอเนาะทางบ่อเตียงเพิ่นก็ให้หาซอกรถได้ไหนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซอกรถให้เอาดินเข้าพอรถใหญ่บ่มาแต่ทางบ่อเตียงก็ได้ไปคุยกับรถไถ เขาจะให้สามล้านห้าเนาะ ก็วันนี้หันเพิ่นก็ทางรถไถเพิ่นก็ตกลงว่าสิมาเฮ็ดอยู่แต่ว่าเพิ่นบอกว่าประมาณสองอาทิตย์ หรือว่าสองอาทิตย์ปลายเนาะโดยดูจึงแล้วอะนะบ่เตียงก็เลยว่าโอ้เขามาโดนแท้อะนะ วันนี้ทางสุบุญเพิ่นได้โทรหาวันนี้ทางสุบุญโทรหาว่าป้าเอ้ยเจ้าบ่เอาดินบ่ว่าบ่อื่นเพิ่นสิแก้มาให้ ก็เลยว่าเออลองโทรถามทางบ่เตียงก่อน ทางสบุญก็ได้โทรถามทางบ่เตียงให้ ถามว่าหน้าเตียงเอ้ยสิเอาอันรถไถคือเก่าบ่หรือสิเอารถใหญ่เพิ่นทางสบุญเพิ่นโทรมาบอกว่า มีบืนเพิ่นสิเอาแก้ดินมาให้เป็นรถใหญ่เนาะแต่รถรถหาไม่ก้อนเนาะ บ่แม่นรถสิบล้อเด้อรถหา รถอันหาไม่ก้อนนี่มันจักล้อเฮาก็บ่ฮู้พ่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันสิคันใหญ่กว่า อันทั่วไปเนาะโดย ทางหน้าเตียงได้ก็ว่าโอ้ป้าเอ้ยถ้ามันมีรถใหญ่ก็เอารถใหญ่ได้รถไถมันโดนโพดพอแล้วเนาะ เพื่อสร้างเพิ่นอยากมาเฮ็ดที่คานได้อย่างแล้วเพื่อมีงบขั้นตอนต่อไป ก็อยากให้ทั้ง ไอ สร้างเพิ่นมาดำเนินการเฮ็ดเพิ่นเนาะโดย อ่ะบาดนี้ก็ได้มาโอบรมกันทั้งเดี๋ยวสิไปคุยกันพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ก็ จะได้ไปคุยกัน เรื่องดินเรื่องร้อนเนี่ยเพราะว่าเมื่อนี้ก็ทั้งหมดเตียงก็สิไปขอนแก่น ถ้าว่าเงินอยู่น้ำส่วนน้ำสบู่บ่พอก็ ถ้าว่าเตียงกลับมาแต่ขอนแก่นก็จังเอาเข้าอีกเทื่อนึงถ้าว่าเงินให้ในส่วนตัวเฮาบ่พอเนาะ โดยบ่พอที่ว่าจะเอาดินเขาให้มันเต็มนะแต่ว่าลองให้เขาเบิ่งก่อน ลองให้เอาเขาเบิ่งแต่ว่ามันสิได้ขนาดประมาณเท่าไหร่ คือเงินน้ำสบู่อยู่นี่รถรถที่เราสิแกมานี่คันละสี่แสนเนาะ คันละสี่แสนก็สิเอาลองมาใส่ก่อนสิบคันสิบหลังรถนั่นแหละพี่น้องเอ้ย โดย อ่ะเนาะ กะทำว่าจังไรกะจังคุยกัน แล้วก็จังเข้าไปโอ้ร่มกันเรื่องดินเรื่องร้อนกับบ่เตียงอยู่พุ่นแหละเนาะจังว่ากันอีกเทื่อนึง นะตอนนี้กะ ไก่เหยียบพักเราป๊อ ไก่น้อยโอ้ยพี่น้อง อืม อ่ะ ว่ะเนาะ กะจะได้ไป
เพิ่นมาถามอยู่นี่
อืม
อันน่ะ อ่ารถใหญ่สิมา บ่
<laughs>
แจ้งสาวบุญบ้านนามา
ไป ชาวบุญบ้านเฮาแจ้งชาวบุญบ้านนา
สบายดีพี่น้อง
โอ้กำลังมาคุยกันเรื่องดินพอดีเนาะ
ทางสาวบุญบ้านนาโทรหาสบายดีเด้อ
โดยสบายดีเด้อเนาะโดย
ชาวบุญบ้านนาโทรมาหาเจ้าต่อ
แม่นเด้อ
มาพี่
แต่
เออ
ด้วยค่ะ
ข่อยโทรกลับไปสาวบุญบ้านนาโทรกลับหาเจ้าบ่
เออ
โอ้ซับซ้อน
เออ
ตามชื่อสารกันแล้วกะ
เลย
เลย
เห็นอยู่เมื่อกี้นี่
สื่อสาร
เลย
อืมอยู่อยู่บ้านนาเนาะมองพอดีมองคนขายของเนาะพุดปิดพุดปิดหน่อยอยู่
แมน ยังก็ว่าไรว่าไหนก็กินนี่
อืม
ว่าไอ้
ชาวบุญบ้านเฮา
สาวบุญบ้านเฮาโทร ไอ้บอกเจ้าแต่เจ้า
อืม
สาวบุญบ้านนาแต่โทรมาหาข่อย ข่อยโทรหาสาวบุญบ้านนาอีกแต่สาวบุญบ้านนาโทรหาบ่เตียง
เออโอ้แทนแทนที่เจ้าจะโทรหาข่อยเลยก็บ่ไปโทรกลับไปพูดนะพุ่น
เออ กลับวนไปวนมาอยู่
เออ
มันงง
ไม่ได้ว่า บ่ได้ว่าโอ้ยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวโทรถามทางหน้าเตียงก่อนเนาะโอ้ยโทรถามทางหน้าเตียงก่อนหน้าเตียงสิ
แม่น
เพราะว่า
เอารถไถบ่วะ
แม่นบางเทื่อเฮากับมันตะกี้นั่น ตะกี้นั่นเอ่อว่าว่าสิเอารถไถพี่น้องรถไถเพิ่นก็เว้า อ่าทางเขาจอยไปถามเพิ่นเพิ่นว่าจังได๋นะห้องละพันบาท ห้องละพันบาทบ่เตียงมาคูณเบิ่งออกเป็นเงินกี่มันตกอยู่ห้าล้านปลาย
แม่น
เอ่อบัดทีนี้แหละอ่าให้ทางทีมงานรถไถเพิ่นเพิ่นว่า ถ้าบ่เตียงว่าถ้าได้ประมาณสักสามล้านหรือสามล้านปลายนี่เฮ็ดอยู่ว่าซั่นเพิ่นก็ว่าโอเค อันนี้นะ
อืม
อ่าเพิ่นก็ยังมาเฮ็ด อ่าเพราะว่าถามไปสองแบบแหละตะกี้ถ้าว่าเพิ่นบ่เฮ็ดก็สิให้บ่ไล่นั่นหาเช่ารถอันไทยมาแล้วเฮานี่แหละทีมงานนี่ที่ขุดกันใช้เทื่อเล็กเทื่อน้อยว่านะ
ช่วยกัน
แต่วันนี้แหละ อ่าเพิ่นแจ้งมาเนาะอ่าว่ามีรถ
รถทางบ้านนะผู้ใดสิมาแก้ให้ไม่ใช่บ่คัก
รถ อื ม
ฮะ
มันบ่คักนั่งผู้เดียวบ่คัก
เออบ่คักโอ้เพิ่นนั่งผู้เดียวบ่คัก
ให้นั่งให้นั่งบัดว่าบ่คัก
โอ้ยอื้อ
โอ้โห
เออคักอยู่
มันบ่คักดูกูผิดตกใจ
เออเนาะ
เฮ็ดไปตื้นๆแต่หดนี่เว้ยเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยอ่ะก็
โอ้ ย
ให้นั่งสบายบ่เอาเนาะ
แม่น
บอกก็เข้าใจอยู่มันเก่งมัน
เก่ง
แม่นะนั่งผู้เดียว
เก่งอ่า
ดูผิดเลยบ่คักเพิ่นว่า
แล้วเนาะ คนอื่นมายืนบัดนี้เด้อ
พี่ว่าอิหยังข่อยกะ
แล้วบัดนี้
อ๋อไปแล้วบ่
โอเค
โอ้
บ่เหงาพาไปหรือเจ้าพาไป
เลยเลยเลย
ฮะเจ้าบอกคุณครับ บ่บุญ
เนาะ
ไปน้ำ
ยังไปชื่อข้าวกับไปหลายคน
อ๋อ เจ้า ไปหิว
เจ้าเป็นคนหิวว่าซั่นเถอะ
เป็นคนหิวช่วยเพิ่น
เออ
โอเคโอเค
เออถึงแล้วก็สวัสดี
เก๋เก๋ยัน
อ่
เลยเลย
โดยโดยโดยสบายดี
า
อ่าโดย
เอาพี่น้องเลยมาต่อกันเนาะแต่สรุปแล้วนั่นจะเอารถรถอันหกล้ออันเดีพี่น้องรถเพิ่นเอาแมคโครตักใช่แหละมาขายหั่นแหละแต่ว่ามันมาไกลนี่เนาะไกลตึกอยู่เด้
ไกลแน่อยู่บ้านนาพุ่น
ไก่
แต่เพิ่นเอาเท่าไหร่
คันละสี่แสน
คันละสี่แสน
รถอยู่วันพีนผู้ใดสิมาแก้ให้นะแต่รถเจ้าของเพิ่นนี่เพิ่นบ่รับแก้ให้เพิ่นมีแต่ว่าให้เฮา
ว่าง่ายว่าเพิ่นเอาดินให้เฮาอันเจ้าของอยู่นี่นะ
ซอกหารถ เนี่ยให้เฮาซอกเอารถ
เออให้เฮาหารถเอามาแกงเองสินะ
วันนี้รถอันน่ะกะตอนนี้เพิ่นบวชเป็นพระอยู่ผาเดืองอยู่อันญาเตเนาะหรือว่าทางไอเตแหละที่ว่าเคยมาส่งเห็นสงสัยให้ทางแม่บุญเพิ่นแหละ
แม่น แม่น
ยังเป็นยังคู่อยู่ตัวนี้
แม่นแล้วเบิ่น
มื่นซิก
หรือว่า
เอาซิก
ที่ที่เราบ่ได้มาก็เพราะเรา
หรือว่าใช้ผ้าเหลืองมาได้บ่เอาเลย
ไว้
ไว้เออ
ที่เราบ่ได้มาก็นี่แหละเรายังคาผ้าเหลืองอยู่
ตอนแรกเราสิให้ลูกชายแล้วลูกชายเรา
เออ
อืม
มาแก้มื้อนี้ลูกชายเราแบบฆ่าไปกันแก้เฮ
อืมใส่
เออ
โดย
จีวรมาเดืองหือ
เนาะ
เออเออเออ
เออ
เราได้ขอเวลาเป็นมื้ออื่นเช้าเราวันเราสิซิกเนาะวันเฮาเอิ้น
แม่น
รถละสี่แสนสิ
รถละสี่แสน
รถละสี่แสน
รถนี่เต็มอยู่เนาะ
ราคาใหญ่เลยอันหาหาไม่ก้อนบ่เอิ้นนะ
ห้าเมกห้าห้าเมกก้อน
อ่
ก่อนนะ
ทางทางทางเจ้ากล้าว่าพ่ออยู่บ่งบทางเจ้า
ถ้าว่าได้เห็นตามตอนนี้หันเงินน้ำป่านมีอยู่หาล้าน
อืม
กะไล่เบิ่งมันสิได้จัก
หาล้านปลาย เนาะ
ไล่เบิ่งเขาว่ากะมันบ่พอแล้วก็นำเฮามีอยู่นะ
ไล่จักรถเนาะ แม่น
แล้วสิเอาเข้าเบิ่งก่อนจักสิบดังถ้ามันบ่พอก็จังว่ากันอีกเทื่อนึง
อืมอืม อืมอืมอืม
เพราะมันเป็นคันใหญ่อยู่เด้มันเป็นคันน้อย
สิบนี่คำยานั่นก็ได้อยู่สิบเอ็ดสิบสองหลังเนาะ
แม่นสิบสองดัง
ได้อยู่สิบสองน่าจะพออยู่แล้ว
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เบิกเข้าให้เฮาไดเพิ่นว่าน่ะ
เพื่อเนี่ย เป็นสิถอกให้ได้เฮาเช้าเองได้บ่แต่เอ้ย
อืม
ซอยกันเนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็แล่นเข้าไปในอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันรถตัวนั้นมันน้อยเด้
มีแต่เฮาซาลง
บ่บ่เป็นหยัง
เออ
เงินซื้อ
เพราะว่ายังดีที่ว่าสร้างเพิ่นยังโอเคเพิ่นจงไว้ให้
แม่น แม่น
แม่แม่
เอ่อถ้าว่ามันมันมันเกินกำลังอีดีมันหลายมันอันนี้ดีก็มีแต่เฮาก็จะจังหาคุยรถพอร์ตในบ้านในหยังเทื่อเพิ่นเข้ามาหยังแล้วก็
บ่ถ้าเพิ่นถอกฮอดโกนน่ะบ่ยากนะ
เพิ่นเพิ่นก็แล่นเข้าทอกอยู่แล้วเพราะว่ามันน้อยเด้คัน
แม่นพอน้องแตวตื่นแต่เช้าอยู่แล้วตั้งแต่ตีสามพุ่น
มันบ่ได้ใหญ่คืออันนั้น
เออบ่ได้
บ่ไล่พร้อมเด้
กล้ามโพนั่น
บ่ไล่พร้อม
ว่าเราได้
มาแต่เช้า
สบายดีพี่น้องนะเจ้าพุ่นแหละ
ๆเอ อ
ตั้งแต่ไก่น้อยยังทั้งลมแต่บ่ไม่ ก็พุ่นแหละ
เออตั้งแต่มันมืด
เออ
เออ
แล้วที เออมีแต่ว่าทางอันป้าสิเอาข่าวก่อนประมาณสิบหรือสิบสองเบิ่งแหละ
ได้ได้ถ้าสมมุติ
พ่อสิเอาเพื่อทั้งหลังพร้อมจักดัง
แม่นแม่น
แม่น
ถ้าคนได้มานะก็เอาเข่ารถเอาเข่าให้มันมันแล้วก็เอามาแทนเพิ่นหลังนึง
แล้วก็สิได้สิได้มานี้แม่นบ่บ่อนบ่อนบ่อนเพิ่นนี่เออ
ใส่เอาใส่ในกองหนึงเนาะ
แม่นแม่นมากองให้เพิ่นรถกองนึง
ที่ที่ว่าเพิ่นนั่นคอนี่
แล้วเขาก็สะให้
เออ
คือขอคืนนี่
มันเพียง
แม่นแม่นแล้วก็ให้มันจบกันไป
โดย
แม่น
มีแต่ว่าถ้ามันเกินหันนะมันยังบ่พอก็แม่นเจ้าออกไปก่อนรถเรือสองสามหลังสี่หลังก็ย่านแล้วเฮามาจะเอาเงิน
โดยโดยโดย
เงินแทนให้นำเฮามีอยู่
เนาะๆ
โอเค
งบนะ
ๆแน่จังมี
โดยจะจังว่ากัน
อ่าพอบ่เตียงสิไปขอนแก่นเนาะ
ใดจังว่ากันนะ
โดยไปจักมื้อ
เออ
อ่า บ่รับประกันเลยตัวนี้ก็
โอ
เพราะว่าแล้วแต่หม้อเพิ่น
น้องสิงไส้
ถ้าสมมุติสมมุติว่าหมอเพิ่นบอกว่าอ่ะต้องได้ผ่าตัดก็ยาว
ยาวเลยบัด
ถ้าหมอเพิ่นว่ากลับก่อนเฮาก็มาสินะก็ฟังเบิ่งนั่นแหละพี่น้องเด้อ
อย่าให้เด้อเพื่อนสิบ่ได้อยู่เด้อ
อืม
เอ๊ะ
เอ้ย น้ำตาเกิ่มแล้ว
ให้แม่ผมทันได้ไป
เออเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะไปเที่ยวอะไรติ
โอ้
เออ
ถ้ารับก็ถ้ารอฐานอันของของฝากมาแต่ไทย
อื
แม่นแม่นแม่น
เนาะ
มเดี๋ยวเดี๋ยวจะชื่อนางเข้มฝาก
เสียงเก็บบ่ไหวหนังเก็บยังบ่ได้จี้กินฉันอยู่จะมาจาก
เออ
ยังอยู่บ่
เวียงพู้
ไป
โอ้หนังเข้มใหญ่นะ
เก็บใหญ่
หนังเข้มเส้นใหญ่น่ะกินกินไปเส้นตองนึงมื้อน่ะ
เออ
เออ
ยังบ่ได้จี้จำในเฮือน
เออเดี๋ยวจะเอาของไทยมาฝาก อ่า
ถั่วเป็นครีม
ฮะ
ถั่วเป็นครีม
ครีม
มิชิ
ครีม
ครีมยังวะนี่ครีมโลกแขวนะ
ครีมหน้าขาววะ
อีหยัง ครีมหน้าขาววะ
เฮ้ย
ครีมยังครีมหน้าขาวแล้วบอกเลยว่า
พวกเข้มหน้าขาวนี่ก็สาวไปเพิ่นพุ่นแหล้วหน้าขาว
ไปหาเมียว่าเตียงเด้อ
เออ
ผู้ว่าบ่นี่
อืม
ย่องเมียเจ้าบ่นี่
เออ
บ่
ถามเพิ่นโลดเพิ่นว่าจังไดเดี๋ยวว่าสิป้าขี้หมูน้องสาวเจ้าของ
เออ
เอาบ่บ่รู้บ่รู้
อีก
บ่
งาม
งาม
เงา
บ่ใช่ผู้บ่ผมคือเราเห็นคลิปเราให้ไหมมีได้
เออ
เออ
นะ
อ่า
ชุดหนึ่งเจ็ดร้อยแปดสิบไหล
เออ
แม่น
สุดสุดน้อยนะห้าร้อยไป
ชุด ชุดน้อยห้าร้อย
ห้าร้อยสี่สิบ
อืม
อ่ามันบ่แน่ดอกเทื่อมันเบิ่งคลิปอยู่หั่นบ่ลองดูบ่บ่ลองดูบ่ลองดู
เป็นงาม
งาม
นี่
อืม
เอ้ยยิ้มปุยๆแล้วเราป่านนี้เนาะ <laughs> โอ้
งามเว้ย
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
โอ้ โอ้ เอองามเกิน
ผู้ ใช่แล้วแสดงว่าเราจะตัดสินใจแบบ
ว้าว เออไป
นาทีชีวิตได้นะนี่เนาะ
ไป ชุกไปรถดีไปเลย
ผู้ใกล้นี่เอาแบบว่างามกูเอ้ยเลยนะแบบ
อ๋อ โหแบบ แบบเนาะ
<laughs>
เออ
อยู่ใกล้ๆกัน
โอ้คำคือห้ามบ่กล้าเสี่ยงดอก
ก็เชียงเลย
เนาะ
ลงคุมมาจากไหนเนาะ
เออ บ่กล้าดอกว่า
ฮะเนาะ
เออ บอกทางนั้นมีครีมเลย
เออ โอ้
แต่กันยอมจะยอมก่อน
แต่ว่า ก็ใช่ก็ใช่ครีมอยู่สาวบุญกันยังไม่ได้จ่ายเงินเนาะครับ
เนี่ย
เออ
ผ่าน
เอามานั่นใส่สามสี่มือเลย
ยอมก่อนช่วงนี้
เออ
อ๋อ
โอ้นี่บ่อยากให้หน้าขาวบ่
อ่า
ก็ฝ่าอยู่
โอ้ใส่ ใส่ชุดหนึ่งสองชุดพอได้นี่เนาะชุดหนึ่งนี่ถ้าว่าถือนี่กะ
อื ม
บ่เตียงใส่บ่เจ้า
จะใช่แน่บ่ได้ใช่ใช่แน่
มือใส่นี่มัน
เหมือนใช่แน่บ่ได้ใช่แน่ติ
นั่นเทื่อก็บ่มีเงินก็บ่ได้ซื้อคือกันเฮาก็ได้
บ่
จมเมียอยู่
เออ
เออ
จมเมียเมียใส่ครีมแพงอยู่ดิ
เออ
เพราะว่า
เมียข้อยก็บ่ได้ใช้แล้วนั่นนี่
เออ
บ่มีเงินซื้อ
ผ่าน
เพราะว่าชุดหนึ่งนี่มันก็ตกอยู่เจ็ดร้อยแปดสิบเนาะมันก็คือเฮาทั่วไปนี่ก็บ่กล้าใส่แต่ดีก็ยังติดหนี้อันน้ำเหล้าอยู่ตอนนี้อ่ะ
แม่น
นั่นเทื่อมันมันด้วยความที่เฮามันบ่ค่อยนั่นนะผู้ชายเห็นเนาะบ่ค่อยนั่นบ่มีเวลาก็บ่ได้
อืม
อืม
สนกับปานใดดอก
แม่น
แม่นแหละ
อืม
ก็บ่มันท่ากับตุ้ยแล้วก็รูปรถติไปรถ
อืม พอพูดอันนั้นก็ใส่ที่แล้วนี่
เฮาแม่น ตุ้ยใส่มือเออเออเดียวกันตุ้ยใส่มือแล้วก็
เออเดี๋ยว
เออ
ไปเลยอย่างเดียวเนี่ย
เคยท้าทีนึงเราเห็นโอ้ยเราเบิดน้ำมือนี่ก็บ่
เออ มันติด มันติดอยู่ในมือเบิด
บ่แม่นได้ว่าชี้นะบ่แม่นได้ชี้บ่แม่นได้
เออ
เออ
ชี้รถ
อันนี้ให้เราตลอดได้เลย
แม่นคือกัน ตุ้ยใส่มือแล้วก็ไปเลยเออ
บางทีเขตแถบนี้ละ
อันนี้น้อยหนึงเนาะ
ปัดทางนี้บัดดำเนาะ
เออ
พี่น้องอันนี้น้อยหนึงลุยบัดนึงก็เบิดแล้ว
กล้องกล้องมันสิใหญ่ยังเนาะ
อืม
อ่ะเพื่อ
อย่าได้ครีม
ต้องได้ครีม
คุณแล้วก็บ่เป็นของข่อยได้เว้าคุณแล้วอืม
อืม
มา
อืม
คิมมี่โย
ครีมมีอยู่
เดี๋ยวได้ยังฉันกิ
นี่คือว่าอยากได้ครีมใช่ไหมครีม
ก็บอกยอกสิ
อ่า
เฮ้ยมีหยอกตอนนี้มี
เอ
เอ
หยอก
อแม่นแม่นดอกนี่นะ
อ
เฮ้ยเอาว่าเบาเรื่องราคาหรือว่าว่าหยอกเลย
เออ
ในใจลึกๆกันนั่นแหละเจ้าเห็นหน้าป้าข่าว
เอา
เออ
ข่าวบ่อ่า
เอา
อืม
ใครอยู่ตัวนี้
เออ
พอไปไปกันได้อยู่สิบสุดนี้
จังหน่อย
งามงามกูเอ้ยนี่ติติบ่ไปบ่ได้เลยบ่
จังหน่อยแล้วชื่อมาอีกแล้วมื้ออื่น
ว้าวว้าวว้าวบ่ชื่อแล้วเราว่าอะไรกินอีกแค่ว่ายังบางงามเมื่อกี้
ตบหัวแล้วรูปรังนี่บ่
ต้อง ว้าว
เออ
บ่มักแบบนี้ได้เนาะต้องหัวรูปรังนี่
เออ
เจ้าเห็นตัวจริงนะบ่เมียข่อย แต่
ก็เห็นเห็นแต่นำโทรศัพท์งาม
งานแล้วท่านได้เห็นตัวจริงมาเห็นตัวจริงก่อนจังจังเว้าตัดสินใจเนาะ
เออ
ว่ามีพี่น้องจักคนพ่นน่ะ
ครับเมียบริก็งาม
เมียบ่เลี้ยงก็งาม ไปเลยแหละป่านนี้เนาะสิลุกสิได้อยู่บ่ขี่มึงบ่ชกบ่ได้หรอกเออ
อืม เออ
แต่ว่ายังเป็นสมัยเพิ่งที่เราอาจจะ
เอ
เออล่า
แจก
อ
ที่ให้ก็มีเนาะ
แจกให้แน่เนาะ
เออก็งามเนาะงามเบิดนั่นแหละอ่
งามงามเป็นคนละ
เออ
า
แบบ
งามคนละแบบพี่น้องเอ้ย
แม่น
ค่ะคนเฮามันทีแบบเดียวกันมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
โดย
แม่น
โอ้ย
อ่าฮะ
แต่เฮานี่บ่งามแต่
อืม
ใจงาม
ใจงาม
นะ
เว้าตัวเองย่องตัวเอง
โอ้ตัวแข็งแล้วตอ้นนี้
โอ ยเออ
เนาะ
บ่เว้าก็สิคือเนี่ยโคกน้ำมันโยกเจ้าของ
โอ้
เออ
กันนี่
เออ
โอ้
ขี้ไล่แต่ใจ
ย
บ่บ่งามแต่ใจงาม
งาม
ใจงา
เออ
ไป
โอ้เนาะ
แล้วก็
ให้หมู่เว้านะเจ้าเว้าบ่ได้ไผสิเว้าบัดนี้
เออ อืม
มันสิมีคำเว้าว่าซั่นเนาะเว้าบ่ลัดเบิดเลย เออเราบ่จงให้หมู่เว้าจักดิ
มีลายอยู่
เออ
มีหลายอยู่
มีหลายอยู่
พี่น้องเอ้ยเอาครับ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาหลายว่า ตอนนี้ก็ อ่าอยากให้แต่ละผู้แต่ละคนก็เป็นห่วง เจ้าจะให้กำลังใจให้แหละเด้ออย่าอย่าอันนั้นหลายจักหน่อยเพราะว่าตอนนี้ก็ยันว่ามันมันความคิดมันอันนั้นจากเรื่องนั่นเรื่องนี้มาถมอย่างนี้แล้วก็ให้นักเน้นจักหน่อยเด้ออย่าอย่า
อืม อืมอืม
อย่าความคิดอย่าอันนั้นหลาย มันต้องแบบนี้ ค่อยไปมาหลายบ้านหลายเมืองเจอเบิดทุกคนนับตั้งแต่อันน่ะเอ้ยนางบ้านหนองมะแงว
อืม
แรกๆเราบ่ได้มีหยังนั่งให้อยู่กระท่อมน้อยค่อยไปเห็นไม่ใช่กะกะบ่มีใครสนใจแล้ว พอเราพอมีผู้ใหญ่เพิ่นซอยได้เฮือนได้ซ่านได้ดินได้ดอนมีล็อกคนอิสา มันมันมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
บืดเนาะ
อืมนั่นจะ
อืม
โทรมาทั้งว่าทั้งให้ทั้งเอื้อยแล้วก็
ได้กะยุกะแยทั้งทางทั้งแย
แม่น
อืมเรื่องจริง
สมปิ
อืมจำปิ
นี่เจ้าเจ้าต้องต้องคือข่อยเคยบอกเจ้าแตะก่อนเนี่ยเจ้าต้องใจใจต้องนิ่งต้องต้องรับมันให้ได้
ต้อง ไปชีว่าจังใดก็ย่าเฮา
โดย
รับมันให้ได้
เชื่อมั่นตัวเอง
แม่นแต่ว่าคือข่อยเคยบอกตลอดมาว่า เฮาเคยเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเฮาเคยดีไปแล้วเฮาก็ดีแบบนั้นอย่าเปลี่ยนไป
แม่
อืมอืมอืม
อ่าความความดีความอ่าตัวตนของเฮาหั่นแหละเฮาเคยเฮ็ดแบบใดเฮาเฮาเฮ็ดแบบใดเฮาบ่ขี้ที่ไปใดเฮาก็แบบนั้นไผสิเฮ็ดได้ใดก็เรื่องของเขา
โดย
อืมอันนั้นมันก็เรื่องของเขาเรื่องของเฮาก็ต่างหากเนาะ อ่าตอนนี้เพิ่นก็สงสารเจ้าอีตนเจ้านะ
แม่
เออ นั่นน่ะเด้ออย่าให้เด้อไปปะกันเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
ว้าครั้งแรกชิบให้เนาะ
เออสิมาให้ตรงนี้แหละ
มาหลายเทื่อแล้ว
สิมาให้ตรงนี้แหละติ
ชิบให้ตัวนี้แหละ
เออ
กันนี่แหละหมู่ครูทั้งป้าทั้งนั่นกันนี่แหละหลายคนอยู่
แม่น
ยากดอก
บ่ยากตัวรักก็คือบ่ไล่บัดนี้
แม่น
จะได้ว่าแต่ยังแต่
ใกล้ใกล้
บ่
เช้าเลย
แน่
ผู้
แต่ยังไม่ล้างหน้าล้างหน้า
ขีด ตั้งแต่ขีดกับไฟ คือหนึ่งเข้าเด้มาแล้วนั่น
อืม
มาแต่เช้า
โอ้
หา
เลย
มื้อเช้านี่ข่อยยังมาบ่ทันบ่าวค่ำอยู่
พื้น โอ้
เพิ่นมาก่อน
อืมอืมอืม
มาก่อนอีกเนาะ
โดย
แต่เจ้าก็จะมีข่าวดีแจ้งอยู่เนาะ
มีอยู่
อืมอืมอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งในคลิป้บ่ไล่
โอ วันนี้เออแม่นแม่นแม่น
ที่ว่ามีเรื่องร้ายๆก็สิให้เพิ่นยิ้มนำแน่
อืมอืม
โอ
อ๋อ้
โธ่เนาะ
อืม
มี
มีข่าวดีอยู่แต่เรื่องหลัง
สไตล์ของเรามีข่าวดีของเราอีก
อืม
คงหลังคาเฮือนก็บ่ต้องเป็นห่วงดอกทางบ่เตียงก็รวบรวมงบดูตอนนี้ก็ถ้าว่าบ่เตียงบ่ได้ซื้อดินเลยก็แม่นซื้อไม้นี่แม่นพอเลย อ่ามีละงบ
อืมอืมอืม
นั่นแหละ
ประมาณซื้อไม้ตอนนี้เนาะ
มีแต่ว่า
อ่าใจเย็นๆ
ตามนั่นแหละแต่ว่าเนาะคือเอ้ย
อืม ค่อยไปค่อยเป็นเนาะ
อืม
รับชวนเอาดินเข้าถ้าบ่พ่อแหละถ้าเอ้ยสิคุยกับบ่เตียงเอง
อืมอืม แม่นแม่นแม่น
มีแต่เจ้าบอกว่ามีเอ้ยบุญกับบ่เตียง
อืม
ที่สิเอาดินเข้าบ่พ่อได้ทั้งที่
เออ แม่น
เนาะ
จัดการให้
หลังคงหลังคาก็จะสิช่วยกันดอกอ่าได้อยู่ดอก
แม่สมทบกัน ผู้ละนิดผู้ละหน่อย
อ่า พี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้น้องเอ้ยบ่ต้องมุกตกใจ จังใดก็
ได้อยู่ดอกยังบ่ได้ก็เอาผ้าบัดมาอ้อมแล้วก็
เออ
ยากยังเข้าแล้วก็
มันบ่ยากดอกช่วงนี้ก็ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วเด้
เออ เออ
เออ
ได้อยู่ได้อยู่ช่วยกัน
เพื่อนก็หลายอยู่
เออ
อุ่นแน่เนาะ
ไม่ยากหรอก
โอ้ว่า
เจ้าเห็นบ่หมุนเนาะวานนี่
เออ
หมุนออกจากเตาแล้วดิ
ว่าจนสิสลบ เอาบุญพาเขาเข้า
แต่แบบนั้นนะ
ฮ้อนติ
ฮ้อน
ไปเด้อเชนเนอร์ว่าได้ก็ยังมันค่ำเด้อมันยืดมันยาวนะ
เลยเลยเลยแม่นแม่นแม่น
โดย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 
เดินทาง
เดิน
โดย
ปลอดภัย
ทางก่อน
เดินทางปลอดภัยเนาะ
เดินทางปลอดภัยนั่น
เออ
โดยพี่
โดย
เลย
น้องเพื่อจะพุ่นได้ไปมื้อหน้าอีกได้
เนาะ
เพื่อจะเข้าไปฮับเอาเพิ่นอีกครับ
แม่น
บักกะไกลนะ
เพื่อสิเข้าไปรับน้องนี่กับป้าเด้อบุญบ่ถึง
เอานั่นบุญประเทิงน้องเพิ่น ไปฮอดน้ำมาก
บ่เคยเห็นในเครือวะ
ยัง
เอาว่าสิเข้าไปตอนตอนนั้นเด้
ว่าจะเข้าไปมอบเงินให้เพิ่นนั่นเด้
เอ
แจ้งข่าวได้ยิน
ไปน้ำมากก็เลย
อ
แม่แล้วก็น้ำมากข้ามบ่ได้เราได้บ่กล้าไปน้ำ
ถอยกลับ แม่น
ใครนี่แล้วตอนนี้อัน
ท่วมตัว
อ๋อ
อันตัวครัวบ้านเจ้าพรนั่นแต่ว่า
แม่นแม่น
แม่นครัวแรกพี่เนี่ย
เอ่อเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอันใต้ได้ละขึ้นเทิง
โอ้ตอนนั้นมีแต่ใส่
โอ้โตชูงชูงกันบ่
แม่แม่
ตะลุม
โอ้โอ้
แต่ว่าเฮ็ดแล้วปุ๊บตกยามแล้งปั๊บบัดนี้นะมันโอ้ยว่ะ
เนาะ <laughs>
เลยนั่นเนาะ
เออ ไปโอเคพี่น้องเอ้ยไปก่อนอยู่ดี
ไปจังไรก็
ไป
มีแฮง
เดินทางปลอดภัย
เนาะ
โดยบัดจุคู่จุคนเดินทางเจอกันขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เออ
โอ้ยเจอสบุนอยู่
สบายดีพี่
บ๊ายบาย
บ้านโคก
น้อง
เออ
เด้อ
<laughs> กลับบ้านน้องน้องเตียววะ
เงือน้องแต้ว
จะตั้งแต่ชิมาหาน้องพิงก่อนเด้อ
เลย
โดย
มา
ตอนนี้เนาะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
โดยท่านของหน้าเตียง
ระเบิด
ระเบิด
มากระตึมไปเด้อบัดนี้เด้อเนาะสบายดีพี่น้องเด้อ
เลยไปซะไป
ไป
เอากัน
อย่ามันค่ำเด้อ
เฮาก็ไปคือกันได้ชิเมื่อคือกันเลยเนาะ
เลย แมน
เมื่อพร้อมกันก็หน้าเตียงเลยเด้อแตวเลย
อืม
เอ้ยก็
อย่าให้เด้อ
อย่าให้เลย
เนาะบาแตกวุ่นบาดเดียวบาดนี้โย
เฮ้ยอย่าให้แล้วดิเฮ้ยอย่าให้อย่าอย่าอย่าเฮ้ยเพื่อนจะไปป้าเรา
เต เออใช้กล้องข่อยพิษแล้วก็จะให้
ให้รถบาดนี้ติ
เออ
โอ
เออหย้อกหยอกไม่ใช่มีน้ำตาเนาะหยอกแซวดิน้องเอ้ย
เนาะ แมน
โดยป้าป้าสันเนาะ
ไปซะไป
บ่ได้จงไว้นี่เนาะ
โอ้ย
น้ำตูน้ำตาก็ให้เบิดหลาย
แต่เดินทางต่อบัตรนี้
แมน
ไปโอเคมาตรงนี้เลยสำหรับคลิปนี้พ่อกันอยู่ที่บ้านโคกไงเด้ออยู่เพื่อนสบายเพื่อนหมดแหละสบายด
เลย แมน
เอา
<laughs> เล
ีบ๊ายบาย
ผู้ใดจะเห็นวิวภาพมุมสูงไปเบิ่งช่องมาเตียงเด้อพี่น้องเด้อ
ย
โอ้เห็นโดนแล้วไปเพิ่งสบุญก็ได้เนาะ
ฮาน ไม่เห็นบ่
ไทยเบิ่งไทยเบิ่งแล้ว
<laughs> เล
เด้อ
ย